สิเฮ็ดยำตะลิงปลิงสู่กินค่ะส่งหน่วยมันออกเหลืองๆก็สิสุกแล้วค่ะเนี่ย สิเฮ็ด ยำสู่กินค่ะ ตำตะลิงปลิงสู่กินแซ่บๆ ว้าวหล่น นี่ค่ะ หมากตะลิงปลิง ดกๆน้ำลายไหลแล้วค่ะ เออได้เห็นด้วยมันกับน้ำลายออกแล้วน้ำลายสอแล้ว แต่หน่วยใหญ่ๆค่ะดก
ทั้งเป็นเก็บทั้งเป็นไทย
<laughs> ตำมา
ราย
นี่
ออก
สิตำมาสู้กินสิตำมาสู้กิน
ย่างไปเบิ่งยายตู้ยายตู้เป็นวิน
อ๋อเหรอ ดกหลาย
ดอกลายมื้อนั้นหะไปให้อันไอ้ขีด
ไม่รู้เดี๋ยวเสียไปสู้กินเดี๋ยวสิไปเฮ็ดสู้กิน เห็นแล้วน้ำลายไหลแล้วนะ หมักตะลิงปลิงมาแล้วค่ะ หั่นเป็นแว่นๆน้ำลายสอแล้วค่ะน้ำลายสอแล้วมีหอมแดงพริกขี้หนูสวนน้ำตาล น้ำปลา พร้อมใส่กะปินะคะแซ่บๆเดี๋ยวหั่นสู่กิน หมากตะลิงปลิงน้ำมันหลายค่ะ ดูค่ะ แซ่บๆค่ะ น้ำลายสอแล้วบ่ค่ะเดี๋ยวรอ เพราะตะลิงปลิงนี่มันมีความเปรี้ยวหลายค่ะ เปรี้ยวมาก หั่นไปน้ำลายสอไป ว้าวเสร็จแล้วที่นี่หอมค่ะเตรียมเครื่องหอม หอมแดง หั่นหอมแดงเตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องแล้วก็ เตรียมปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาแซ่บๆ ตามด้วยหอมแดง ใส่หอมแดงลงไปค่ะ โอ้ยหอมค่ะ หอมกะปิ พร้อมด้วย หมากตะลิงปลิงที่เตรียมไว้เนาะค่ะ โอเค หยวกไปเลยค่ะ ว้าย เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็ จบ น้ำลายค่ะ ว้าว ค่ะ ชิมเนาะค่ะ ชิม สุดยอดแล้วค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดแห่งความอร่อย ว้าว เสร็จแล้วจ้ะ ตำหมากสลิมปิง